สวัสดีครับ ผมสายัณต์ ทองสวัสดิ์ครับ มื้อนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบหก กันยายน สองห้าหกหก นะครับ วันนี้เรามาบุกโรงงานนรกนะครับ ของอาจารย์ต๊อกโคตรช้ายังนี่
เออ
เออ
ไฟน้ำกันไฟ
มันจะมาดูเท่าไหร่
นี่ต้องถอดไฟออก
โอ้สวัสดีครับอาจารย์ต๊อกโคตรช้าครับ
สวัสดีครับผม
อู้โรงงานนรกนี่อู้หลายอย่างเลยวะ
เอ้า
อู้มีประตูอย่างตัวนี้เอ๊ะยังครับตอนนี้ครับ
มัน
เอานี่ผู้เอาไปนี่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 
โอ้โค้งเก่าโอ้ลืม
โอ้ผลิตตู้ผมพงมาครับ
ครับกำลังผลิตตู้ครับ
โอ
พี เจ Audio ครับ
้ โอ้พีจีออดิโอได้ยินข่าวว่าจะเป็นเดโมอยู่อ่ะซีทอนบ่
แม่นครับ
โอ้พีเจครับโรงงานนรก <laughs> ของอาจารย์ต๊อกโคตรช้านี่ครับเพิ่งผลงานมันมันเฮ็ดเวทีรถเวทีครับมันนี้ฝนลิ่นครับสร้างเรื่อง
ตู้เชื่อมเข้ามาทานบอละทิมตากคุ้นเลยครับ
โอ้เรามาชมนะครับ ว่า
ตึ้งนึงไม่ใช่หนอ
รถเวทีของอาจารย์ต๊อกโคตรช้านะครับเป็นระบบไฮดรอลิกโอ้ตู้ต้องมาตั้งเอาอีกบ่ไอ้ต๊อกนี่บ่ได้เพื่อออกมาคือกันบ่เป็นรถให้เทกับของฮีโน่โอ้พื้นตัวนี้ซึ่นสั้นนักดนตรีตัวนี้ได้ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเวทีก็จะประมาณเจ็ดเมตรยี่สิบก็ถือว่าใหญ่เติบอยู่ดอกเป็นรถชุดนี่ครับรถเวทีไฮดรอลิกโดยอาจารย์ต๊อกโคตรช้า
ระบบให้ลงหมุนครับตัวนี้อันหน้าล็อกครับ
ให้เราหมุนบ่ โอ้เขาหมุนเอาบ่นี่
อันหน้าล็อกได้หนิอันหน้าล็อก
โอ้หมุนแบบไรล่ะโอ้ตัวกันน้ำตัวนี้โอ้ตัวหมุนแบบนั้นโอ้หมุนเอเอาตัวออกกันน้ำพื้นเวที ไก่สีเดียวตัวนี้ เลี้ยวยัง เลี้ยวศาสตร์ เดี๋ยวมาติดตามชมนะครับอีกครับ ตอนนี้คลิปนี้เอาไว้สิก่อน ครับเจอกันคลิปใหม่ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะเพื่อให้กำลังใจเด็กชายสายัณต์น่ารักนะครับ ขอบคุณมากครับ